แรงงานลาวโดนรวบเพราะแย่งงานคนไทยเขตบางกอกน้อย ชาวไทยเตือนด้วยความหวังดีว่ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายเถอะถ้าไม่อยากโดนไล่กลับประเทศ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุโขสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ชาวลาวโดนรวบและถูกดำเนินคดีเพราะเข้ามาไทยแบบผิดกฎหมายและแย้งอาชีพสงวนของคนไทยที่สำคัญมีพ่อค้าชาวไทยลงของให้อีกต่างหากรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังรับชมกันเลยครับพี่ๆส่วนตัวแอดนะครับชอบคำคำนี้ของพี่ชาวไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ว่าชาติไหนที่เข้ามาทำงานถ้าเข้ามาอย่างถูกต้องทำตัวตามกฎหมายไทยไม่ก่อเรื่องสร้างความเดือดร้อนในแผ่นดินไทยคนไทยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแต่เราก็ต้องยอมรับว่าคนเราทุกชาติทุกภาษาล้วนแล้วแต่มีทั้งคนดีและคนเลวปะปนกันไปหรือแม้แต่คนไทยเองก็เช่นเดียวกันทุกคนคือมนุษย์เหมือนกันซึ่งมันก็ถูกต้องมากๆเลยครับไม่ว่าจะแรงงานไทยพม่าเวียดนามหรือเขมรก็มีทั้งคนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายและผิดกฎหมายแต่คนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปบางคนก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแต่ก็มีหลายคนที่ขยันซื่อสัตย์อดทนตั้งใจทำมาหากินส่งเงินกลับบ้านเลี้ยงคนทั้งครอบครัวกรณีแบบนี้ก็ขอชื่นชมเหมือนดังกรณีของน้องเชนส่งเงินกลับลาว หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเลี้ยงทั้งครอบครัวน้องเชนป่องลำพันกับใบหน้าขาวใสตามแบบฉบับเด็กหนุ่มดูผิวเผินไม่ต่างจากนักศึกษาไทยที่ทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนแต่เมื่อนักข่าวได้พูดคุยจึงรู้ว่าเชนเป็นคนลาวอายุ ยี่สิบ ปีย้ายมาประเทศไทยตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดเก้าเดือนที่มาทำงานในไทยเขาแทบจะไม่หยุดงานหรือพยายามหยุดให้น้อยที่สุดเพื่อให้มีรายได้มากที่สุดเชนบอกว่ามีบัตรพนักงานถูกต้องตามกฎหมายได้เงินเดือนค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันหรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อสัปดาห์ในหนึ่งเดือนเขาจะมีรายได้ราว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนแม้เขาจะบอกว่าไม่ใช่ช่างเท้าหน้าของบ้านแต่บางเดือนก็ส่งเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทสูงกว่ารายรับของบ้านซึ่งประกอบด้วยสมาชิกสี่คนคือพ่อแม่และน้องสาวอีกสองคนโดยเชนบอกว่าบ้านมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังมีรายได้หลักพันต่อเดือนเคยมีรายได้สูงสุดประมาณ แปดพันสามร้อย บาทต่อเดือนหรือประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปี ขณะที่ตัวเขาเพียงคนเดียวมีรายได้สูงกว่าครอบครัวเกษตรกรที่ลาว เหตุผลที่เข้ามาประเทศไทยคือเงินที่เพื่อนบ้านบอกกันปากต่อปากว่าประเทศไทยเงินดีและลาวเศรษฐกิจไม่ดี ดังนั้นหลังจากเรียนจบม เจ็ด จึงข้ามชายแดนมาไทยและตรงมายังกรุงเทพ หากบอกว่าเช่นมาตายเอาดาบหน้าก็ไม่ผิดนัก เพราะข้อมูลแค่ประโยคที่ว่าประเทศไทยเงินดี เขาจึงถามเพื่อนต่อว่าต้องทำอะไร และเพื่อนก็แนะนำให้เป็นพนักงานร้านอาหาร เช่นเลยโทรติดต่อร้านอาหารต่างๆ ก่อนจะมาลงเอยเป็นพนักงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันถามว่าทำงานแต่ละวันเป็นอย่างไร เช่นตอบว่างานไม่เหนื่อย งานไม่หนัก ออกจากห้อง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มาจัดของเช็ดโต๊ะ พักทานข้าว พอ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดร้านประมาณสี่ทุ่มครึ่งได้พักรอบหนึ่ง แล้วเลิกงานเที่ยงคืนตีหนึ่ง รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน อาจจะนับว่าไม่สูงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในกรุงเทพมหานคร ทว่าสำหรับเชนเงินจำนวนดังกล่าวก็ถือว่าพอใช้ เพราะไม่ต้องจ่ายค่าที่อยู่อาศัย นายจ้างหาหอพักแถวใกล้ที่ทำงาน ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ให้พนักงานภายในร้านอยู่รวมกัน หกเจ็ด คน โดยเขากวาดมือวาดขนาดห้องเมื่อประเมินแล้ว ห้องที่เขาอยู่น่าจะมีขนาดประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร โดยค่าใช้จ่ายประจำเดือนมีแค่ค่าน้ำค่าไฟ ที่สำคัญทุกคนในห้องเป็นเพื่อนกันหมด จึงออกมาทำงานพร้อมกันและกลับห้องพร้อมกัน ย้อนกลับไปราวเก้าเดือนก่อน ตลาดจอดแฟร์เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวหายไปกว่า แปดสิบส่วนร้อย โดยปัจจัยหลายๆอย่างเห็นได้จากร้านค้าจำนวนมากทยอยปิดตัวลง แต่เชนบอกว่าไม่ได้มองเรื่องความมั่นคงและความเป็นอยู่ และถ้ามีงานรายได้สูงกว่านี้ก็จะพิจารณาเป็นทางเลือก เมื่อถามว่าจะอยู่ไทยอีกนานไหม เชนตอบว่ามีแผนอยู่ให้ครบ สอง ปีจนกว่าใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุ ส่วนจะต่อสัญญาใบอนุญาตทำงานหรือไม่นั้นต้องรอดูสถานการณ์ในอนาคต แต่ก็มีบางคนที่เข้ามาไทยแบบผิดกฎหมาย แถมยังแย่งงานคนไทยอีกต่างหาก เช่นกรณีดังต่อไปนี้ครับพี่ๆ เขตบางกอกน้อยออกปฏิบัติการกวาดล้างแรงงานประเทศเพื่อนบ้านแย่งงานคนไทยพุ่งเป้าไปที่ตลาดวังหลังหลังได้รับเบาะแสแรงงานประเทศเพื่อนบ้านลักลอบเข็นผลไม้ขาย ยึดอาชีพต้องห้ามของคนไทย แรงงานที่จับได้เป็นชาวลาว เพิ่งเข้ามาทำงานเข็นรถผลไม้ขายได้ไม่นาน มีนายจ้างคนไทยลงของให้ได้ค่าจ้างวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ขณะที่ร้านรถเข็นใกล้กันของแรงงานประเทศเพื่อนบ้านหนีไปได้ ถ้าถามว่าได้เงินเยอะกว่าคนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไหม ก็ไม่ได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ในขณะที่คนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายกลับได้วันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สบายใจอีกต่างหาก ไม่ต้องระหวาดระแวงหรือกลัวตำรวจจับ นายจ้างยังเช่าห้องให้อีกต่างหาก แต่ก็แน่นอนว่าขั้นตอนการทำเอกสารก็ยุ่งยากนิดนึง แต่ก็เลือกเอาละกัน มีสำนวนสุภาษิตไทยได้กล่าวไว้ว่า อดเปรี้ยวกินหวาน ความหมายก็คือต้องอดทนก่อนที่จะได้ผลตอบรับที่ดี หรือว่าอดทนวิ่งเอกสาร และรอวันที่บริษัทจัดหางานจะเรียกตัว บางทีก็ใช้เวลา สี่ถึงหก เดือนหรือเป็นปีแต่ก็ดีกว่าลักลอบเข้ามาแล้วโดนจับติดคุกติดตารางมันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยครับพี่ๆอีกประเด็นหนึ่งนะครับพี่ๆในข่าวยังได้ระบุอีกว่ามีแม่ค้าชาวไทยลงของให้แอดมองว่าชาวไทยที่ทำแบบนี้ก็เยอะนะแต่ก็ถือว่าแม่ค้าใจดีแต่การใจดีก็ต้องคิดไว้ก่อนว่ามันจะทำให้เราและคนอื่นเดือดร้อนไหมถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือสมรู้ร่วมคิดนะครับในแง่กฎหมายก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วอย่างไรก็ดีแรงงานเองก็ขอให้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามให้งานกับคนที่มีเอกสารรองรับเพื่อไม่ให้เป็นช่องว่างสำหรับแรงงานผิดกฎหมายเพราะทางประเทศไทยเองก็ถือว่าปฏิเสธไม่ได้ต่อแรงงานต่างด้าวนะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับงานที่แรงงานพม่ากัมพูชาลาวและเวียดนามจะเป็นงานโรงงานงานก่อสร้างแม่บ้านและเกษตรกรซึ่งก็มีชาวไทยจำนวนน้อยที่จะทำส่วนแรงงานต่างด้าวนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันเพราะต้องพึ่งพาทางประเทศไทยนะครับก็ถือว่าต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่สำคัญอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ถือว่าดีแล้วครับและต่อไปนี้นะครับแอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันต่อกับเรื่องราวของการเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ายินดีต้อนรับแรงงานถูกกฎหมายขอให้ซื่อสัตย์ขยันอดออมไม่ก่อเหตุวิวาทก็อยู่ได้สบายๆแล้วครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ามาอยู่ไทยก็ทำประโยชน์ให้ตัวเองไม่พอก็ต้องทำประโยชน์ให้แผ่นดินที่เราอยู่ด้วยไม่สร้างความเดือดร้อนไม่กร่างไม่เป็นภาระให้ประเทศนี้ครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ามาอยู่ไทยแล้วขอให้อยู่ภายใต้กฎหมายไทยอย่าทำตัวเหมือนฝรั่งเตะหมอเรื่องมันจบยากถ้ามีเรื่องในไทยเตือนกันด้วยความรักและเป็นห่วงเรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าตอนนี้ไทยเป็นประเทศที่ดูแลเพื่อนบ้านลาวเขมรพม่าแรงงานพม่าดีที่สุดรองลงมาแรงงานชาวลาวสุดท้ายคือเขมรขอให้รู้จักบุญคุณของประเทศไทยและนายจ้างไทยด้วยนะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองของชาวไทยเช่นกันนะครับชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าเมืองไทยยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆชาติทุกๆภาษาที่มาแบบถูกต้องตามกฎหมายและรู้จักบุญคุณของประเทศไทยนะครับชาวไทยหลายๆท่านหลายๆคนก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วเมืองไทยขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาใจดีและมีรอยยิ้มนะครับแอดเชื่อเสมอว่าถ้าพวกเราเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งใจทำมาหากินซื่อสัตย์อดทนแน่นอนว่าใครก็ชอบนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวในวันนี้ที่แอดนำมาเสนอให้พี่ๆได้รับฟังรับชมกันและใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนพี่น้องทางบ้านนะครับถ้ามีมุมมองที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยก่อนลาจากกันในวันนี้ขออวยพรนะครับพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองสุดท้ายนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ